15 หลักจิตวิทยาเอาชนะใจคนในแบบของขงเบ้ง ขงเบ้ง จูกัดเหลียง เป็นสุดยอดนักยุทธศาสตร์ และที่ปรึกษาแห่งยุคสามก๊กเขาไม่เพียงแต่เชี่ยวชาญการรบแต่ยังเก่งในการใช้จิตวิทยาโน้มน้าว และเอาชนะใจคนต่อไปนี้คือ 15 หลักจิตวิทยาที่ขงเบ้งใช้เพื่อครองใจผู้คน และนำพาอาณาจักรไปสู่ความสำเร็จ 1. เข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ ขงเบ้งรู้ว่าคนแต่ละคนมีแรงจูงใจที่แตกต่างกันบางคนต้องการเกียรติบางคนต้องการความมั่นคง หรือบางคนต้องการผลประโยชน์ เมื่อเข้าใจสิ่งเหล่านี้เขาสามารถปรับวิธีพูดให้เหมาะสมกับแต่ละคน 2. ใช้เหตุผลและอารมณ์ร่วมกัน การโน้มน้าวใจต้องมีทั้งตรรกะที่แข็งแรงและอารมณ์ที่สัมผัสจิตใจขงเบ้งไม่ได้บังคับให้คนทำตามแต่ใช้คำพูดที่ทำให้คนอยากเดินตามเอง 3. วางแผนล่วงหน้าเสมอ ขงเบ้งไม่ใช่แค่เข้าใจคนแต่ยังคาดการณ์ว่าคนเหล่านั้นจะทำอะไรต่อไปและเตรียมแผนรับมือไว้ล่วงหน้า 4. รู้ว่าเมื่อไหร่ควรอ่อน และเมื่อไหร่ควรแข็ง บางครั้งการแสดงความอ่อนโยนและให้เกียรติจะช่วยให้คนยอมทำตาม โดยไม่ต้องออกแรงบังคับแต่ในบางสถานการณ์ก็ต้องเด็ดขาดเพื่อรักษาความน่าเชื่อถือ 5. สร้างภาพลักษณ์ของผู้นำที่ฉลาดและสุขุม ขงเบ้งทำให้ตัวเองเป็นที่เคารพโดยไม่ต้องใช้อำนาจเขาแสดงให้เห็นว่าเป็นคนฉลาดรอบคอบและเสียสละเพื่อส่วนรวม 6. ใช้หลักอ่อนให้แข็ง ซุนจือกล่าวว่าการถอยคือการรุกที่แยบยล บางครั้งถอยหนึ่งก้าวเพื่อให้ศัตรูตายใจแล้วสวนกลับในเวลาที่เหมาะสม เช่น ตอนที่เขาทำเป็นอ่อนแอ เพื่อให้ศัตรูประมาทแล้วใช้กับดักเล่นงานกลับ 7. พูดให้น้อยฟังให้มาก ขงเบ้งเป็นนักฟังที่ดีเขาให้ผู้อื่นแสดงความคิดเห็นก่อนเสมอจากนั้นค่อยเลือกใช้ข้อมูลเหล่านั้นให้เป็นประโยชน์ 8. ทำให้ผู้อื่นรู้สึกมีคุณค่า เขาไม่เคยมองข้ามศักยภาพของผู้อื่น แต่กลับให้โอกาสทุกคนมีบทบาทที่เหมาะสม 9. ใช้การสื่อสารแบบเล่าเรื่องให้คนคล้อยตาม แทนที่จะสั่งตรงๆขงเบ้งมักใช้เรื่องเล่าเป็นบทเรียน ซึ่งช่วยให้คนเข้าใจง่ายและจดจำได้ดีขึ้น 10. เข้าใจความต้องการของฝูงชน ขงเบ้งรู้ว่าไม่ใช่ทุกคนจะเชื่อฟัง เพราะเหตุผลเขาใช้การให้แรงบันดาลใจ และสร้างอารมณ์ร่วมเพื่อให้คนรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกัน 11. ใช้ความเงียบให้เป็นประโยชน์ บางครั้งการไม่ตอบโต้ทันทีหรือปล่อยให้ศัตรูเดาใจไม่ได้เป็นกลยุทธ์ที่ทำให้ขงเบ้งควบคุมสถานการณ์ได้ดียิ่งขึ้น 12. อย่าทำให้ใครรู้สึกพ่ายแพ้จนหมดทางไปต่อ แม้จะต้องเอาชนะผู้อื่นขงเบ้งก็ไม่ทำให้ศัตรูรู้สึกหมดหวังจนกลายเป็นศัตรูที่ไร้กาจกว่าเดิมแต่เปิดทางให้พวกเขามีตัวเลือกที่ดีกว่า 13. สร้างบารมีด้วยความสามารถไม่ใช่อำนาจ เขาไม่ได้ใช้ตำแหน่งหรืออำนาจในการบังคับให้คนทำตามแต่ใช้ความสามารถและสติปัญญาเป็นเครื่องมือสร้างบารมี 14. รู้จักการใช้ศิลปะการแสดง ขงเบ้งมักใช้การแสดงออกที่ทรงพลังเช่น การแสร้งทำเป็นอ่อนแอหรือการหัวเราะเยาะศัตรูเพื่อควบคุมความรู้สึกของฝ่ายตรงข้าม 15 จัดการอารมณ์ตัวเองก่อนจัดการผู้อื่น การจะควบคุมหรือชนะใจคนอื่น ได้เราต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองก่อนขงเบ้งไม่เคยปล่อยให้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลเขาเลือกใช้สติและปัญญาเสมอ สรุป จิตวิทยาของขงเบ้งไม่ได้ใช้เพียงแค่ในการศึกสงคราม แต่ยังสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น 1. การบริหารคน 2. การเจรจาธุรกิจ 3. การโน้มน้าวใจผู้อื่น 4. การควบคุมอารมณ์และสถานการณ์ ถ้าคุณอยากเอาชนะใจคนแบบขงเบ้งให้เริ่มจากการเข้าใจคนรอบข้างวางแผนล่วงหน้า และใช้ปัญญาแทนการบังคับ การนำหลักจิตวิทยาของขงเบ้งมาใช้ในชีวิตจริงไม่ได้หมายความว่า เราต้องกลายเป็นนักวางแผนที่ซับซ้อน หรือมองทุกคนเป็นหมากในเกมสงครามแต่สิ่งที่ขงเบ้งสอนคือศิลปะแห่งการเข้าใจมนุษย์ ซึ่งสามารถปรับใช้ได้ในทุกสถานการณ์ จุดแข็งของจิตวิทยาแบบขงเบ้ง เน้นการใช้ปัญญาไม่ใช้อารมณ์ ขงเบ้งมักควบคุมสถานการณ์ด้วยความฉลาดและสติปัญญาไม่ใช้อารมณ์นำทาง ซึ่งช่วยให้เขาตัดสินใจอย่างแม่นยำ ไม่ใช่แค่ชนะแต่ต้องรักษาความสัมพันธ์ หลายครั้งการชนะอาจไม่ใช่เป้าหมายสูงสุด ขงเบ้งมักเลือกหนทางที่ทำให้ได้ทั้งชัยชนะและพันธมิตร สร้างแรงจูงใจมากกว่าการบังคับ ถ้าทำให้คนรู้สึกอยากทำบางอย่างเองผลลัพธ์จะดีกว่าการบังคับให้ทำ เข้าใจคนแต่ละแบบแล้วปรับกลยุทธ์ให้เหมาะสม ไม่ใช่ทุกคนจะถูกโน้มน้าว ด้วยวิธีเดียวกันคนบางคนต้องการความเคารพบางคนต้องการผลประโยชน์ ขงเบ้งสามารถวิเคราะห์ และใช้วิธีที่เหมาะสมกับแต่ละคน ข้อจำกัดของจิตวิทยาแบบขงเบ้ง ต้องใช้เวลาและการสังเกตที่ลึกซึ้งหลักการของขงเบ้งต้องอาศัยความอดทน ไม่สามารถได้ผลลัพธ์ทันทีเหมือนการสั่งการโดยตรง บางสถานการณ์อาจไม่สามารถใช้ได้ในบางกรณีการใช้จิตวิทยาอาจไม่เหมาะสมเช่น เมื่อเจอกับคนที่ไม่แยแสหรือใช้อำนาจบาตรใหญ่ ต้องรักษาสมดุลระหว่างความฉลาดกับความจริงใจ ถ้าคนรู้สึกว่ากำลังถูกเล่นเกมจิตวิทยามากเกินไปพวกเขาอาจหมดความเชื่อถือ วิธีนำไปใช้ในชีวิตจริง 1. เข้าใจตัวเองก่อนเข้าใจคนอื่น ถ้าเรายังควบคุมอารมณ์ หรือเข้าใจตัวเองไม่ได้จะควบคุมหรือเข้าใจคนอื่นได้ยาก 2. หัดสังเกตและฟังมากกว่าพูดเวลาคุยกับใครให้สังเกตภาษากายน้ำเสียง และสิ่งที่พวกเขาไม่ได้พูดออกมา 3. ใช้การเล่าเรื่องแทนการสั่งสอนแทนที่จะพูดตรงๆว่า ควรทำอะไรลองใช้ตัวอย่างหรือเรื่องเล่าที่ช่วยให้พวกเขาเข้าใจด้วยตัวเอง 4. รู้ว่าเมื่อไหร่ควรอ่อนเมื่อไหร่ควรแข็งในบางสถานการณ์การแสดงความอ่อนโยนทำให้คนเปิดใจแต่บางครั้งเราก็ต้องแสดงความเด็ดขาดเพื่อรักษาความน่าเชื่อถือ 5. มองการไกลและวางแผนล่วงหน้า อย่าคิดแค่ปัจจุบัน แต่ให้คิดว่าแต่ละการกระทำของเราจะส่งผลอย่างไรในระยะยาว สรุป จิตวิทยาแบบขงเบ้งไม่ได้เป็นแค่กลยุทธ์ทางสงคราม แต่เป็นศิลปะแห่งการเข้าใจ และโน้มน้าวใจคน ถ้านำมาปรับใช้กับชีวิตประจำวันจะช่วยให้เราสื่อสารกับผู้อื่นได้ดีขึ้น สร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่ง และสามารถจัดการสถานการณ์ที่ซับซ้อนได้อย่างชาญฉลาด